นี่แหละครับผมก็ต้องขอกล่าวกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sycose นะครับกับผมนะครับโอเคก็ในวันนี้ก็มาเล่นเกม Ark Survival Evolved นะก็ทำไมงงนะครับมาอยู่ภูเขานี้ได้ไงผมก็มาฟาร์มเหล็กนะครับคุณผู้ชมนะผมเดินทางมาฟาร์มเหล็กนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้งานนะครับโอเคซึ่งภูเขานี้มันมีเหล็กเยอะไงผมมากับกิฟฟินนะครับคุณผู้ชมนะเห็นภูเขานี้มันไม่มีไดโนเสาร์อะไรน่ากวนใจนะครับคุณผู้ชมนะแต่ตอนนี้ผมมีชุดอัลฟา ก็โหดแล้วเออไม่น่ามีตัวอะไรสู้ผมได้เออแต่ถ้าว่าที่ผมสู้ไม่ได้ก็จะมีพวก apex อะไรเงี้ย apex แล้วก็ buffon อะไรต่างๆครับตัวพวกนี้มันโหดนะโหดมากเลยอ๋อแล้วไปแล้วไปแล้วผมก็มาฟาร์ม obsidian ไปด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ใช้งานในอนาคตนะครับคุณผู้ชมนะผมเห็นเตาเผาอะไรสักอย่างของในโต๊ะ primal นะครับผมก็จะทำการ craft มาใช้นะคุณผู้ชมนะนั่นแหละอันนั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเละแบบนี้วะเนี่ยโอเคเรียบร้อย ตรงนี้เหล็กเยอะเดี๋ยวผมลงไปฟาร์มข้างล่างดีกว่าเฮ้ยอันนั้นอะไรวะนั่น เหมือนจะเป็นกิฟฟินไฟนะครับคุณผู้ชมนะเฮ้ยน่าสนใจแต่ว่ามันใช้อะไรนะผมจำไม่ได้ ไฟกิฟฟินนะครับใช้เป็น Elemental นะครับผู้ชมนะส่วนมากตัวพวกนี้มัน ไม่มี kibble เป็นของมันเองนะแบบมันไม่มี kibble เป็นของมันเองก็คือแบบเราต้องทำเป็น Elemental อะไรต่างๆบางตัวก็ ลงมาลงมาลงมา บางตัวก็ต้องใช้ของมันเองบางตัวก็ใช้ของ Elemental อะไรต่างๆเป็น kibble ที่ค่อนข้างทำยากนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคเรียบร้อย อืมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะกลับบ้านเพื่อไปเตรียมของในการจับสัตว์วันนี้ เจอตัวอะไรก็น่าสนใจก็จะจับนะครับผู้ชมนะ โอเคมาถึงบ้านแล้วนะผู้ชมนะก็ผมว่าจะสร้างอะไรสำหรับป้องกันตรงนี้ไว้นะครับผู้ชมนะไม่ให้สัตว์อันตรายขึ้นมานะโอเคก็จะทำมาถึงตรงนี้ประมาณหรือตรงน่าจะประมาณตรงนี้แหละ อืมเบื้องต้นนะครับ นี่ผมจะกันไว้ส่วนพวกนี้ไม่น่าจะต้องกันเพราะว่ามัน น่าจะขึ้นมาไม่ได้นะครับทำไมผมถึงเลือกที่จะป้องกันใช่ไหมเพราะว่า มันต้องมีความปลอดภัยหน่อยนะครับคุณผู้ชมนะนี่ผมจะป้องกันมาถึงประมาณตรงนี้แล้วก็อาจจะทำเป็นโรงไฟฟ้าเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะโอเคนะครับคุณผู้ชมนะ ก่อนที่เราจะไปหาจับสัตว์พวกอัลฟากันนะคุณผู้ชมนะ มันก็เหลือ kibble เหลือน้อยแล้วเราต้องหาวิธีการทำเอาเองนะครับคุณผู้ชมนะเออเพราะว่าเราก็ หาไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะโอเคหาอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของก่อนวันนี้ไปฟาร์มมานะครับคุณผู้ชมนะ โอเค นี่ไง ของค่อนข้างเยอะเลย ได้ของ apex ด้วยวันนี้ค่า apex มา โอ้โหเล่น apex เลยนะ เพราะว่าผมโหดอยู่ตอนนี้ สู้ได้ละใส่เข้าไปเลย ก็ไปหารังบีเวอร์มาก็ได้มานิดนึงนะครับผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บตัวนี้ไว้ ขวานก็มีเยอะมากนะผู้ชมนะ โอเคผมจะอัปเกรดบ้านอยู่สักอีกระยะหนึ่งก่อน อะไรอีกว่า อันนี้น่าจะ drop ทิ้งไปเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้หรอก อันนี้ drop เหมือนกัน เออดาบผมได้มาใหม่นะดาบฟรีนะผู้ชมนะ โอเค Kibble นะครับ อันนี้เป็นลูกกระสุนอะไรวะ ไม่รู้ อันนี้เป็น ระดับอัลฟานะครับ alpha kibble เราก็ต้องมีการ หาพวกอันนี้นะ โอเคคุณผู้ชมผมพอจะเข้าใจแล้วว่าอันนี้มันคืออะไรนะ ก็จากที่ผมหามานะก็คืออันนี้นะ toxic blood นะครับ มันเป็นเลือดของสัตว์มีชีวิตที่มีพิษอ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือไข่ของสัตว์มีชีวิตนั่นเองคุณผู้ชมนะ หรือที่ติดพิษนั่นแหละ โอเค โดยประมาณนั้น อืม อันนี้ผมขอเก็บมาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ในวันนี้ผมจะพามาทำเนื้อตากแห้งกันก่อน แต่ว่ามันต้องทำอันนี้ด้วยอ่ะเออ ใช้เวลาหน่อยนิดนึงนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว camping เนาะ ต้องทำเนื้อย่างนะคุณผู้ชมนะ เอามาสักสองเตาเนื้อผมมันเยอะอยู่ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะทำเสร็จตอนไหนนะอืมใส่ไว้ตรง นี้แล้วกัน แล้วก็ ตรงนี้ โอเค ทีนี้ก็ทำการเอาใส่ไปเลยนะครับคุณผู้ชมนะ อ่าใส่เข้าไปเลย ชึบ แบ่งเนื้อไปเลยนะครับ อย่างละครึ่ง ทำการเผาไปนะครับผู้ชมนะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่ามันเยอะ ต้องใช้เวลาในการทำปึ๊บ โอเค อ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อืม ทีนี้นะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอลองทำ kibble ดูก่อน Elemental เนี่ยมันหายังไงวะไข่ Elemental โอเคนะวิธีทำเนื้อตากแห้งนะครับ เราต้องใช้ Spark Powder จำนวนประมาณหนึ่งเลย จำนวนหนึ่งนะไม่เยอะนะ แล้วก็ต่อไปต้องการน้ำมันนะครับผู้ชมนะ โอเค ทีนี้เราได้น้ำมันมาก็ทำการเอาใส่ไปปึ๊บ ทีนี้เราก็ทำการเอาเนื้อตัวนี้มานะครับผู้ชมนะที่เราทำไปนะครับผู้ชมนะ โอเค ใส่เข้าไป ทีนี้ทำยังไง โอเคนะครับสำหรับการทำตัวนี้นะครับ มันก็ต้องใช้เวลานานหน่อย ผมเอาเนื้อน่องใส่ด้วยดีกว่า อ่ะ แนะนำว่าทำไว้เยอะๆหลายๆตู้นะคุณผู้ชมนะ ปึ๊บ สองตู้น่าจะดีสองตู้สามตู้ทำสักสามตู้เลยดีกว่าคุณผู้ชม อ่ะเห็นไหมอันนี้มัน จมลงไปนะคุณผู้ชมนะอ่ะก็ต้อง แย่นิดนึงอ่ะเออดูไม่ได้เลย ดูได้ดูได้โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้สักประมาณ สองตู้ จัดจัดดีๆเนาะจัดห้องดีๆตั้งแต่ทำ mod นี้มามันรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่ mod ตั้งแต่ปรับแบบนี้มามันก็วางได้ทั่วแบบทั่วๆเลยนะคุณผู้ชมนะทั่ว map เลยเออวางได้แบบไม่เกะกะแล้วนะครับไม่ขวางทางละวางได้เรื่อยๆโอเคถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะ โอเคเราทำการใส่เข้าไปนะครับวันนี้ผมอาจจะยังไม่จับสัตว์เนาะคุณผู้ชมนะอ่าโอเค เนื้อน่องอันนี้ไหมที่เขาทำอ่ะผมจำไม่ได้ว่ะ ไม่น่าจะใช่เนาะ เนื้อน่องแบบไหนวะลืมแล้ว โอเคใส่เข้าไปก่อน Spark Powder ก็อย่าลืมกันเลยนะครับผู้ชมนะเพราะว่า มันเป็นต้องใช้นะครับโอเค ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป แล้วก็แบ่งครึ่งไป แล้วก็ทำการใส่เข้าไปโอเคเรียบร้อย ทีนี้มาดูที่เนื้อก่อน มันแบ่งมาได้สักเท่าไหร่ละ สามสิบกว่าชิ้นนะครับ แบ่งไปเลย ได้ประมาณ สี่อันนะครับ สี่กล่องพอดี โอเค เนี่ยเห็นไหม มันก็เริ่มจะขึ้นเป็นควันมาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ ซึ่งน่าจะได้แล้ว อ่ะ เห็นไหม อ่ะ มันก็จะมีควันขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไปทำการฟาร์มน้ำมันกันนะคุณผู้ชมนะวันนี้ เออ ฟาร์มน้ำมันก็ อยู่ที่แดนหนาวนั่นแหละคุณผู้ชมนะครับ อุ้ยไทรเซอราทอปผม ยังไม่ร่วงอีกเหรอ เอ้ย เดี๋ยวบินไป กริฟฟินตัวนี้นะครับใช้ Kibble Elemental ใช่ไหมอืม ใช่ไหมวะ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรวะ โอ้โห ไม่กะ มาเลย เดี๋ยวฟาร์มเอาเลือดก่อน โอเค ร่วง เดี๋ยวเราลองเอานี้ฟาร์มนะครับ ได้หนังเยอะไหม ก็พอประมาณ ไม่เยอะและไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการทำหน่อยนะครับ เนื้อเจอร์กี้ อ่ะ นี่นี่นี่ประมาณนี้น้ำมัน โอเค พอลิเมอร์ก็มีนะ พอลิเมอร์มีก็ใครอยากได้ก็ขุดไปไว้ก็ได้นะครับผู้ชมนะ โอเค ขุดไปเลย โอเค แถวนี้เป็นแดนหนาวนะครับ มี เพนกวินนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย ได้เยอะอยู่นิดนึง ก็ขออภัยนะถ้ามีเสียงรบกวนนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค เยอะเยอะเยอะมาก ผมอาจจะขุดไปเยอะหน่อย อาจจะทำเครื่องใช้ไฟฟ้าในอนาคตนะ เพราะว่าตอนนี้ มันไม่ค่อยสะดวกละ มันก็จะมีเครื่องอันนึงทำไว้ทำแทนครกนะครับผู้ชมนะ โอเค ปึ๊บ โอเค โอ้ย ทำไมโดดเซียน ผมเป็นนักปลากลัวเก่านะผู้ชมนะ แหมโคตรเซียนเลย อ่า ขุดไปเลยนะครับ โอเค โอเค ไป โอเค ผมว่าผมพอก่อนแล้วกันนะครับผู้ชมนะ เอาเป็นว่าเจอกันที่บ้านเลยนะผู้ชมนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา โอเค เจอกันครับ โอเคแล้วครับ ก่อนจะถึงบ้านนะ ผมมาเจออะไรสักอย่างหนึ่งนะผู้ชมนะ โอเค มันจะเป็นอัลฟานะผู้ชมนะ เจออีกแล้ว อุ้ย ระดับ epic ด้วย อ่า ขวานดิ อย่างนี้ก็ได้เลือด epic ฟรีดิ ผมเอาขวานขุดเอาแล้วกัน โอเค ได้เลือด epic แล้วก็เนื้อ epic มา ผมเผื่อได้เอาไปทำชุด epic นะครับ ในการใส่นะ ตัวนี้หาง่ายจังวะ หาง่ายมากนะ บินไปไหนก็เจอ มันทำไมไม่ไปอยู่ในถ้ำวะ อันนี้ก็ epic epic ตัวนี้เอาไว้จับนะครับผู้ชมนะ โอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็มาใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ อ่า ถึงหน้าบ้านแล้ว บ้านที่ไม่ใช่บ้านนะคุณผู้ชมนะ มันไว้ป้องกันนะ เป็นปราสาทหอคอยเลย โอเค ทีนี้เราได้ตัวนี้มา ตัวนี้น้ำมัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตัวนี้ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ปึ๊บ เป็นไรวะ โอเค ติดติด ติดนิดหน่อย อืม ทีนี้ ของที่ได้จาก epic เมื่อกี้ก็เข้าตัวมานะครับคุณผู้ชมนะ โอเค จัดเก็บไว้เลย อ่ะ เลือด Apex นะครับแล้วก็เลือดตัวนี้ เรียบร้อยมันยังไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะโอเค มันต้องใช้เวลาในการรอหน่อยใช่ไหมเนี่ยมันจะขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยควันๆแบบนี้แหละ ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีได้ สามสิบนาทีกว่าๆเดี๋ยวไปดูที่ชุด Apex ก่อนนะว่ามันใช้ของเยอะไหม เนื้อเจอร์กี้ก็ เอาไว้ในการทำ kibble ต่างๆก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะ โอเคเพราะต้องใช้เวลาเราก็ต้อง อันนี้หน่อย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ชุดเกราะ Apex นะครับอ่ะแฟกนะครับคุณผู้ชมนะแฟกโอเค Apex รองเท้าเอ้ยกางเกงเสื้อแล้วก็ รองเท้าแล้วก็หมวกนะครับหมวกอยู่ไหน โอเคประมาณนี้ อ่ะเป็นชุดแฟก โอเค craft ได้ยังวะผม craft ได้ยัง ปึ๊บไปดูที่ Apex หน่อย Apex มันใช้อะไรบ้าง ตอนนี้เหมือนจะ craft ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะอืมผมว่าชุด Apex เนี่ยน่าจะทนทานขึ้นกว่าเดิม ไหมอันนี้เป็นอัลฟา อันนี้ Apex นะครับน่าจะทนทานขึ้นกว่าเดิมใช้เหล็กแล้วก็ไฟเบอร์ไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์เหล็กโอเคลอง craft มาดูเดี๋ยวผมจะลองเอาไปทำการ อันนี้ตีบวกอะไรต่างๆนะครับผู้ชมนะอัพได้ไหม เดี๋ยวได้ใส่ชุด Apex แต่ว่ายังไม่ใส่ อี พี นี้หรอกค่อยว่ากัน เก็บไว้ในการ ทำใน อี พี ต่างๆต่อไปนะครับผู้ชมนะอันนี้เอาไปทำไมวะ กด E เพื่อทำการกิน โอเคเรียบร้อย ได้ยังวะ เนื้อนี่มันจะได้สักทีไหมเนี่ย ผมหาข้อมูลจาก Google นะครับมันก็เป็นประมาณนี้แหละนะเออแต่ว่าทำไมมันไม่ได้นะ เหมือนก็จะทำไว้ในตู้นี้เหมือนเดิมนะถ้าผมจะได้เยอะผมก็ต้องออนเกมไปสักระยะเวลาหนึ่งเนาะ ผมอาจจะออนไว้สักประมาณให้มันได้สัก สี่ห้าชิ้นก็พอแล้วโอเคโอเคชุด Apex ก็สร้างไว้เสร็จเรียบร้อยอัพได้ไหมลองอัพดู อัพไปที่ เสื้อกันก่อนเลยอัปเกรดโอ้โหดมากอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ค่า durability ก็เยอะพอสมควรนะ อ่ะเห็นไหมอันนี้ขนาดสีเขียวนะเนี่ย อัพไปสีม่วงโอ้โหโหดมาก เสื้อทำไมอ่อนจังเลยวะ อ่อนมากคุณผู้ชมเรียบร้อย เยอะมากคุณผู้ชม อ่ะโอเค ผมรอนานนะเว้ยคุณผู้ชมโคตรนานเลยโอเคครับและเวลาที่รอคอยก็มาแล้วนะครับอืม อัลฟาผมออกไข่แล้วเออ ก็พอมีบ้างแล้วนะครับคุณผู้ชมนะก็เก็บใส่ตู้ไปเลย นี่ครับมีอยู่ประมาณสามชิ้น เพราะว่ามันก็นานๆทีออกนะไม่ได้ออกบ่อย อ่าแล้วก็เอามาทำตัวนี้ก็คืออ่า elemental kibble นะครับก็ผมก็ต้องไปหาปลูกอ่า server root นะครับผู้ชมนะอ่าก็ซึ่งมันต้องไปทำแปลงผักโอเคไม่ยากไม่ยากอันนี้ แต่ก็ต้องทำอ่ะ ได้ยังวะ ไม่เป็นทำไมนานจังเลยวะ โอเคคุณผู้ชม ทำอะไรไม่ได้เลยทีเนี้ยจริงๆมันก็ทำประมาณนี้นะแต่ว่าก็อันนึงก็จะน่าจะรอประมาณสามสิบนาทีได้ซึ่งมันก็นานนะครับยี่สิบสามสิบนาทีนี่แหละซึ่งมันก็นานโคตรๆเลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะโอเคโอเคครับจากผมรอมานานนะคุณผู้ชมนะก็ โอ้ยได้สักทีคุณผู้ชมนะก็นานมากประมาณสัก เป็นชั่วโมงได้แล้วคุณผู้ชมนะเออก็ on เกมไว้ชั่วคราวนะครับประมาณสามสิบนาทีก็ได้ยี่สิบกว่านาทีก็ได้แล้วอ่ะได้มาสองชิ้นเป็นแปดชิ้นโอเคถือว่าโอเคหรือว่าคุ้มค่าการรอเนาะมันก็ได้จริงนะจริงๆไม่ต้องใช้เนื้อน่องนะคุณผู้ชมนะอ่ะตัวนี้เราก็ได้มาแล้วโอ้โหผมก็รอนานเนี่ยคุณผู้ชมนะ อ่ะก็ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก โอเคไฟเบอร์ เอาใส่เข้าไปเลยเก็บไว้เผื่อได้ทำ elemental นะครับคุณผู้ชมนะก็ เดี๋ยวผมจะทำการไปหาเนื้อน่องนะครับมาเผาไว้โอเค เดี๋ยวเราลงไปก่อนหาเนื้อน่องตามแถวนี้แหละ บอนโต้ก็น่าจะได้เนาะ อุ้ยบอนโต้ทำไมเยอะจังวะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใช่บอนโต้ ปึ๊บอ่าโอเคได้เนื้อน่องมา โอเค อันนี้ไม่ใช่บอนโต้นะครับมันเป็นบาซิโอซอรัสโอเคลิ้นจะพันลิ้นจะพันเนี่ยไอ้ยักษ์ใหญ่ของเราเนี่ยคุณผู้ชมนะอ่า โอเคได้เนื้อน่องมาแล้วจำนวนนึง เก็บมาเดี๋ยวเอาไปเผานะ อัลฟามีหนังเยอะมากคุณผู้ชมอันนี้ผมก็สร้างเล่นๆมานะครับเพื่อที่ ผมจะได้ไม่เดินตกแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่แน่นะเปิดประตูออกได้ครับไม่เป็นไร ผมอยากทำเครื่องใช้ไฟฟ้ามากนะครับ มันจะได้สะดวกสบายหน่อย สักสามเตาแล้วกันโอเคมันก็วางได้แหละแต่ว่า มันต้องเป็นพื้นธรรมดานะครับคุณผู้ชมนะก็คือเป็นตัวนี้ นี่เป็นตัวนี้อ่าโอเค เอามาสักสองอันดูก่อนเป็นการทดลองนะ อ่ะก็วางได้จริงๆ แล้วก็ อันนี้เอามาอีกสองอันก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยจริงๆกันนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะ โอเคประมาณนี้ อ่ะอาจจะดูไม่เป็นรูปเป็นร่างนะแต่ว่าก็ ดีกว่าไม่มีโอเคทำการวางเลย อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เฮ้ยมันเจ๋งว่ะคุณผู้ชมโอเคนะครับโคตรเจ๋งเลยคุณผู้ชมสามเตาเพียวๆโอเคฮาร์ปแล้วก็แบ่งครึ่งตัวนี้เป็น ฮาร์ปโอเค ใส่ตัวนี้เข้าไปใส่มันหมดนี่แหละโอเคไม่เป็นไรช่างมันอ่ะก็เจ๋งดีนะคุณผู้ชมนะโอเคใส่เข้าไปเลยก็ ทำการใส่เข้าไปโอเคเรียบร้อย ตรงนี้วางได้นะแต่ว่าตรงนี้มันวางไม่ได้ เพราะว่ามันจะวางยังไงก่อนเอ้ยมันก็ขึ้นได้นี่ จะวางทำไมในเมื่อที่มันขึ้นได้อยู่โอเควางตรงนี้ปึ๊บโอเคเรียบร้อย ประมาณนี้แหละเนาะโอเค ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับเนื้อ อะไรนะ cooked meat jerky เราก็สามารถทำได้นะคุณผู้ชมนะโดยการทำก็ใช้เวลาประมาณ สัก ชิ้นละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้นะคุณผู้ชมนะอืมก็แนะนำให้ on เกมไว้อ่ะ ก็ผมจะทำได้ประมาณนี้ก็ต้องใช้เวลานานแนะนำว่าต้องทำไว้หลายๆเตานะครับผู้ชมนะ จะได้ทำเร็วๆหน่อย เนี่ยเนี่ยกระสุนอันนี้เป็นพวกอะไรวะผมจะลองทำไปยิงสักลูกหนึ่งเดี๋ยวผมทดลองนะ ลองให้ดู อยู่ไหนวะ เอาครับมาเมื่อกี้อยู่ไหนอ๋อเอออยู่ไหนวะ เป็นสีไหนอ๋อสีฟ้าตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองไปทำการเอาไปยิงดูนะโอเคไปกับเทอร์โนดอนรายการรอบนี้ไปใกล้ๆอ่ะโอเค เดี๋ยวจะยิงที่ บอนโต้นะครับ หมอกขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมสวยมากว่ะ โอเคค่อยๆไป raptor อีกแล้ว ถ้ามันดีกว่ากระสุนที่ผมใช้ในตอนนี้ก็คือกระสุนธรรมดาเนี่ยผมก็จะเอามาใช้เลย โอ้ทำไมมันเป็นหมอกวะผมงงอ่ะ เออ ตัวนี้เวลเท่าไหร่สี่สิบห้า โอ้ยเวลน้อยไปอ่ะอยากได้เวลเยอะๆเดี๋ยวหาก่อนนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเป็นการทดลองไปในตัว อุ้ยเป็นหมื่นเลยตอนนี้ มันเป็นกระสุนยาสลบไหมแค่นั้นแหละถ้ามันเป็นก็ดีไป จะได้ไปจับพวกโหดๆปึ๊บ กดไปที่เลขสาม อุ้ย คุณผู้ชม ดอกเดียวร่วง ผมว่ามันไม่ใช่ละแรงมาก ต้องไปหาตัวทดสอบที่ถึกๆจริงๆอะ ดิปโลสองหมื่นเจ็ดพันนี่แหละ อะไรอีก raptor มาดิให้เป็นฝูงเลย ให้เป็นฝูงเลยตอนนี้ค่ำแล้วนะครับอาดิปโลมันชอบวิ่งใส่เราอยู่แล้ว กระสุนธรรมดาดอกละเจ็ดพันนะ อุ้ย คนดู ไม่แรงมากว่ะ ต้องลองกับ ตัวไหนดีวะกีก้าไหม ไปลองกับกีก้าเลยจังหวะเนี้ยเพราะว่ามันแรงมากเลย โอเค เผื่อ อี พี หน้าจะได้มาจับกีก้าเลย อ่ะถ้ามันแรงจริงนะ ดอกละประมาณ สองหมื่นก็ได้แล้วสองหมื่นเจ็ดพันนะเมื่อกี้ยิงไป แต่เพิ่มความท้าทายก็ จับเป็นตัวธรรมดา กระสุนธรรมดาจะได้ยิงนานๆเออ เพิ่มความท้าทายไงโอเคตอนนี้ก็จะลองดูนะครับยิงใส่ที่หัวเลย อุ้ยคุณผู้ชมดอกละสี่หมื่น เอ้ยดีว่ะคุณผู้ชมตัวเนี้ย แรงมาก ผมจับได้เลยนะเนี่ยโดยไม่ต้องไปอะไรเลยเดี๋ยวผมจับ อี พี นี้เลยไหม โอเคจับเลยแล้วกัน มันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โอเค ไม่ต้องรออะไรละไม่ต้องลงไม่ต้องรอมันละ ล่วงไปดิลูกล่วงไปดิ เฮ้ยมันแรงมากคุณผู้ชม เฮ้ยอ๋อ คุณผู้ชมสวยแล้วมันหนีแล้วไม่โดนอีกคุณผู้ชมมันเป็นลูกกระสุนยาสลบสักอย่างนี่แหละแรงมากเลย ยิงไปเลยโอเคล่วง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  มาจับกีก้าเทควันเนี้ย สุดยอดว่ะ เนื้อเยอะเกินเดี๋ยวผมไปหาเนื้อน่องแป๊บ เอามาดิมาดิ กีก้าเดี๋ยวตื่นนะครับต้องไปหาเนื้อน่องก่อน ถ้าจับไปได้ก็ซวยอยู่นะ ตัวไหนมันมีเนื้อน่องวะ ต้องไปทำอานมาขี่แล้วไหมเนี่ยกีก้าเนี่ย เฮ้ยนี่ไงอาเจนทวิตไง อาเจนทวิตมานี่มานี่ไอ้หนู เออเนื้อน่องได้แล้ว โอเค อี พี นี้ไม่เสียเปล่าครับมาลองกระสุนได้จับจันกีก้าแต่ว่าค่าสลบมันไม่เยอะมากนะคุณผู้ชมนะผมบอกเลย สองแสน ก็พอดีพองามเนาะ เอาดิ ตื่นไหม โอ้ยังไม่ได้เอามา ห้าชิ้นผมกลัวมันไม่ตื่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อน่องโอเค สองชิ้นเองนะเนื้อน่องอ่ะ ปึ๊บ ตื่นไหมกีก้า โอเคดอกละ ห้าหมื่นได้อะดอกละห้าหมื่นนะสี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ย แรงโคตรๆนะคุณผู้ชมนะบอกเลยนะ แต่ว่าผมคิดว่ากีก้าตัวเนี้ยเอ้ย อะไรของเองไว้หนุ่ม โอเครอไปรอไปคุณผู้ชม โอเคได้มาแล้วครับสำหรับกีก้านะครับคุณผู้ชมนะเวลห้าร้อยเลยโหดมากๆเดี๋ยวผมพากลับบ้านก่อน โอเค ไม่คิดว่ามาเล่นๆจะได้จับยันกีก้านะเนี่ยกีก้าก็ไม่ธรรมดานะผมบอกเลย โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเค อ่ะเดี๋ยวทำการกดจุดลูกผมไว้ก่อน ตัวใหญ่เกินอ่ะไม่ควรเก็บไว้ในนี้นะผมจะเก็บไว้ในตู้แล้วกันเอาไว้ในตู้เนี้ยโอเค ก็เดี๋ยวขอเซลฟี่กับลูกก่อนสักนิดนึง อ่ะเห็นไหมโคตรเท่คุณผู้ชมนะ โอเค อ่ะจับกีก้าทั้งเท กีก้าเทค อ่ะโอเค เป็นไงตัวใหญ่ไหมโอเคโอเคเอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีการทำเนื้อ jerky นะครับอ่า cooked meat jerky แล้วก็จับกีก้าไปนะครับผมไปทดลองกระสุนเฉยๆนะอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ